เสือเสเดทอดมันปลาชิ้นละสิบบาทค่ะทุกคน
มีใครเคยกินบ้างแบบนี้ คอมเมนต์หน่อย อยู่ที่ปอยเปตนะครับ กัมพูชา เนี่ยเขาสังเกตจะมีทั้งภาษากัมพูชาแล้วก็ภาษาไทย คนไทยมาเดินเยอะเหรอครับ อ๋อ
เดี๋ยวเราสิลองกินเบิงคือปกติเคยกินทอดมันปลาแบบไม่ได้ใส่ไส้แบบนี้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวมาลองกินไส้บ้างเขาใส่แบบกระเจี๊ยบแล้วก็ถั่วฝักยาวใส่เห็ดข้างในนะคะ ทุกคนมันเลยดูน่ากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย
นี่ กระเจี๊ยบถั่วฝักยาวมีเห็ดด้วยค่ะ ชิ้นละสิบบาททอดสดๆร้อนๆเลย ขายยังไงคะปนมัน
เจ็ดสิบบาทครับ
ฮะ
เจ็ดสิบบาท
สิบบาท
สิบ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
เอออันละสิบบาทเป็น
ชิ้นละสิบบาทชิ้นละสิบบาท
ชิ้นละสิบบาทอ๋อ
เฮ้ยอยากลองกิน
อยากได้อะไร
โหดู
เอากระเจี๊ยบ มันมีกระเจี๊ยบนะคะแล้วก็มี ถั่วฝักยาวเห็ด
ถั่วฝักยาวแล้วก็เห็ด
นะคะ ชิ้นละสิบบาทค่ะทุกคนทอดมันปลาชิ้นละสิบบาทนะคะที่กัมพูชานะคะ
นี่นี่เขาทำสดๆเลยเดี๋ยวให้ดู
กระเจี๊ยบ
อ๋อ นี่ เดี๋ยวก็เลยดาว
ถ้ากินเห็ดบอก
เราเอาถั่วฝักยาว ไม่ต้องเอาเยอะมาก เราเรากลัวกินไม่หมด เอามาลองชิมชิมดู
คนละสองอันเสือเสเด
เนี่ยเขาสังเกตจะมีทั้งภาษากัมพูชาแล้วก็ภาษาไทย คนคนไทยมาเดินเยอะเหรอครับ อ๋อ
ทอดมันปลาชิ้นละสิบบาทค่ะทุกคน
เออ
น่ากินมากเลย
อยู่ที่ปอยเปตนะครับ กัมพูชา
เขาทำพิเศษก็คือเขาใส่แบบกระเจี๊ยบแล้วก็ถั่วฝักยาวใส่เห็ดข้างในนะคะทุกคนมันเลยดูน่ากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย
นี่ กระเจี๊ยบถั่วฝักยาวมีเห็ดด้วยค่ะ ชิ้นละสิบบาททอดสดๆร้อนๆเลย
มีหลายอย่างครับแต่ว่าทอดยังไม่หมด
โอ้โหร้อนๆเลย
มีหลายอย่างใช่ไหม แต่ว่ายังตั้งไม่หมด
<laughs> เพิ่งเพิ่งอันนี้เพิ่งทอด
เพิ่งตั้งร้าน
ตลาดนี้เขาเปิดถึงกี่โมงอ่ะ
ก็ประมาณสี่สี่ห้าโมงเย็นนะครับ
สี่ห้าโมงเย็นโอ้นี่ไงดาว
สี่ห้าโมงเย็น ชิ้นละสิบบาท
โอ้นี่ครับมีมีไอ้นี่ด้วยข้าวโพด
ข้าวโพด
เออ มีใครเคยกินบ้างแบบนี้ คอมเมนต์หน่อย
เดี๋ยวเราสิลองกินเบิงคือปกติเคยกินทอดมันปลาแบบไม่ได้ใส่ไส้แบบนี้นะคะเดี๋ยวมาลองกินไส้บ้าง
อ่า โหแล้วดูน้ำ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 จิ้มเขาเป็นตะกินให้ไง
สี่สิบบาทเหรอเงินเงินเดียวเท่าไหร่คะเงินเดียว
เงินเรียว
ก็คิดเหมือนกันครับผมสิบบาทเหมือนกัน
ไม่เงินเรียว
เท่าไหร่
ก็คิดเหมือนกันครับสิบบาทเออ
เท่าไหร่
คิดยังไงอ่ะ
สี่สิบครับผมเป็นเป็นสี่พันเรียว
สี่ สี่พันเดียว
สี่พันเนาะ
สี่พันเดียว
สี่พันเรียว
สี่พัน
ดูแทบจะทุกวันเลยนะ
อุ้ยขอบคุณมากครับพี่ติดตามด้วยเหรอ <laughs>
ขอบคุณค่ะ สี่พันเรียว
พี่พูดไทยชัดมากเลยอ่ะ
เอ้ย สี่หรือห้าพี่
สี่ครับผม
โอเคอุ้ย sorry ขอโทษค่ะ
<laughs>
ครับผม เขาเคยไปอยู่นู่นมา
อ๋ อันนี้เขาเพิ่งเริ่มตั้งเหรอตลาด เปิดทุกวันเหรอคะ
ทุกวันครับ
เปิดทุกวัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอุ้ยเดี๋ยวมาลองซิมเบิง
เดี๋ยวมาลองซิมเบิงเรากินอยู่ตลาดปอยเปตนะคะ ทอดมันปลา
อันตรงนี้เขาเรียกปอยเปตใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าตลาด
ตลาดน้ำพุ
ตลาดน้ำพุ
ตลาดน้ำพุปอยเปต
ตลาดน้ำพุปอยเปต
เฮ้ยเดี๋ยวมาลองซิมเบิงดาว นี่นี่นี่
ใส่นี่
โอ้ยแล้วดูชิ้น
ชิ้นละสิบบาท
เดี๋ยวผมให้ดู
แล้วกินแบบกระเจี๊ยบ อันนี้แบบกระเจี๊ยบค่ะทุกคน
นี่ มีใครเคยกินบ้างเม้นหน่อยเม้นหน่อย
อุ้ยหอนๆเลย
เรายังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเขาเอามาใส่กระเจี๊ยบแบบนี้
ใช่ อุ้ยกระเจี๊ยบให้เป็นอันเลย
ลองซิมเบิงซิมเบิง ตลาดน้ำพุนะครับอยู่ที่ปอยเปต อุ้ย แตกออกเลย <laughs> ห่อนวะ
อืม
<laughs> เป็นไง
ชอบ
<laughs>
อืม ถ้าเรากิน ถ้าเรากินกระเจี๊ยบเดี่ยวๆมันจะไม่อร่อย แต่ถ้ากินแบบทอดมัน
แต่ถ้าใส่นี่ไป
โอ้โหเข้ากันมาก
เหรอ
อร่อยมาก จริง
นี่เขามีถั่วเอ้ยอะไรนะข้าวโพดข้าวโพด
อืม ถ้าเราขับโพดบ้าง ไม่อร่อย
อันนี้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 เป็นถั่วอะไรนะถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว เนี่ย ชิ้นละสิบบาทเองค่ะทุกคน อร่อยว่าไงนะ
ชะงั่นอ่าชะงั่น
ช่างอัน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 
ชะงั่น อ่า เป็นยังไง เข้ากันปะ
เข้ากัน
<laughs>
แต่เราชอบกระเจี๊ยบมากกว่า
เดี๋ยวเราสิลองซิมเบิ่ง
อืมก็ จังงันจังงันจังงัน
ชะเป็นบ่
จังงัน
เออ <laughs> ไปเปลี่ยนภาษาเขาอีก <laughs> เดี๋ยวมาลองชิมดู อืม
อร่อย
ครับ
ถ้าลองกินกับกระเจี๊ยบอร่อยมาก
อืม
กินกับกระเจี๊ยบอร่อย
อืมดู
อืม
พี่ก็เทใหม่
วันหนึ่งขายได้เยอะไหมคะ อืม อันไหนขายดีกระเจี๊ยบไหม
โอ้นานาโลกได้จริง
ข้าวโพดเหรอ ถั่วฝักยาวขายดี
ๆครับไอ้เขาเรียกเฮ็ดอะไร
อืม
เป็นเล็กๆนะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวฝากพี่เขาทิ้ง ชอบกระเจี๊ยบอร่อยดี
ใช่กระเจี๊ยบอร่อยเนาะ
เจี๊ยบอร่อยมาก
ฝากทิ้งหน่อยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ โอ้นี่ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้โหดู
อร่อยค่ะทุกคน
เต็มเลย
แซ่บแซ่บ